อ่ะมาถึงเรื่องของ พี่นัท กับพี่ป๊อตหน่อยอ่านะฮะพี่ป๊อตกับน้องนัท
อะไร
อ่า
ละครคุณธรรมอะไรอีก
เขาเจอกันเขาเจอกัน
ครับ
เขาไปเจอกันเมื่อวานเนี้ย
คือ พี่ป๊อตเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
อ๋
ฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ เรื่องหมุดสปก อ่ะ
ครับ
นะส่วนน้องนัท ของพี่ป๊อต
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร แน่นอนนะฮะมาจากพรรคเดียวกัน
อืม
พลังประชารัฐ
อืม
และที่สำคัญเนี่ยพลตำรวจเอกพัชรวาทเป็นน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
นะฮะ ทางร้อยเอกธรรมนัสนี่เนี่ยฮะ นั่งยิ้มสบตากันจริงๆมีภาพตอนสบตานะแต่ว่าตอนนี้พี่ป๊อตหันไปทางอื่น
ซ้ายมือคือใครซ้ายมือคือใคร
เออ ซ้ายมือเนี่ยปลัดใช่ไหม
อ่าปลัดปลัด
ปลัดทศ
ใช่ครับทรัพยากร
อ่า
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลัด
คุณคุณจตุพร
ครับคือในคือในในห้องนี้เป็นห้องทำงานของของพลตำรวจเอกพัชรวาท
ส่วน ครับ ครับ
ครับในทำเนียบรัฐบาล
นี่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 สบตาสบตา
ฮะ
นี่เนี่ย
อ่าทำไมทำไมต้องสบทำไมสบตาทำไม
อ้าวเขาคุยกันก็ต้องมองตากันดิ
อ้าว
นะฮะ
มันก็ถูกสิ
คือ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยนะเคารพแล้วก็รักพี่ป๊อตมาก
อืม ครับ
นะฮะ
ฮะ
อ่า
ไอสาเหตุไปพบเนี่ยเพราะอะไรดีกว่า
ก็เนี่ยแหละก็เรื่องไอ้หมุด
ไม่เข้าใจกันยังไง
ไอ้หมุดนี่ไงหมุดสปกอ่ะ
เหรอ
หมุดสปกที่เขาใหญ่อ่ะ
นี่เนี่ยหมดเนี่ย
อ่า
แล้วยังไงอ่ะยังไงยังไงมันยังไง
ครับ
มันเกี่ยวข้องกันยังไงสองคนเนี่ย
อ้าวก็อยู่คนละกระทรวง
อ่ะแล้วก็พรรคเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ก็พรรคเดียวกันไง
อ่ะแล้วแล้วมันขัดแย้งกันทำไม
ไม่ได้ขัดแย้งแต่มันมีประเด็นที่มันทับซ้อนกัน
อ๋อ
อ่า
ไอ้หมุดที่ออกเนี่ย
นี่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 ยิ้มยิ้ม
จะเป็นในส่วนของอยู่ที่กระทรวงของสปกหรือที่อยู่ของกรมทรัพย์หรือไม่ยังไงใช่ไหม
นะ
หมุดสปกเนี่ยอยู่ภาย
ครับ
อ๋อ
ใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนพื้นที่อุทยานเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวง
ครับ
เออมันทับซ้อน
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ่า
กัน
อ่านี่มันก็เลยเป็นที่มาภาพนี้
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ป๊อตกับน้องนัท
โอเคเข้าใจละทางนั้นเข้าใจละ
นะฮะ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยทั้งรักทั้งเคารพเหมือนเป็นพี่ผมเลยนะพี่ชายคนหนึ่งเลยนะ
อืม อ่า
อ่านะครับนี่ก็คือ
อ่า
นะ ด้วยความที่ว่าเนี่ย พี่ป๊อตเนี่ยเป็นน้องชายพลเอกประวิตรใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออนะครับวงสุวรรณเนี่ยนะครับอ่ะทีนี้อ่ะรัฐมนตรีเขาคุยกันนะเขาก็เขาก็ดีกันเพราะเขาอยู่พรรคเดียวกันแต่ว่าไอ้เรื่องงานก็ส่วนงานอ่ะมาดูหน่อยปัญหามันเกิดจากตรงไหนผมก็รายงานไปแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ กรณีที่ทางผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ นะสังกัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะก็คือทาง ทางผอ.ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรน่ะไปถอดหมุดไปถอนหมุดสปก สามหมุด ที่ไปปักอยู่ในพื้นที่ที่ท่านผอ.ชัยวัฒน์บอกว่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่อุทยานเออแล้วเนี่ยเอาหมุดสปกมาปักได้ไงเนี่ยอ่านะครับ เนี่ยนะฮะ ก็เลยเนี่ยผอ.ชัยวัฒน์ก็เลยถอดออกเลยเนี่ยนะครับ ทีนี้ไอ้หมุดเนี่ยมันเป็นหมุดราชการใช่ไหมพี่แป๊ะ
ใช่ครับ
น้องหยก
ค่ะ
ออกโดยสปก.ครับ
คือถ้าพี่แป๊ะไปถอดเนี่ยพี่แป๊ะโดนนะ
ครับ
โดนเล่นงานเลยนะ
อ่า
เหมือนประมาณว่าเนี่ยไปทำให้เสียซึ่งไอ้ เขาเรียกอะไร
คือเราจะไปถอดเองปักเองไม่ได้
ทรัพย์สินราชการ
จะต้องให้เจ้าที่ที่ส่วนเกี่ยวข้องมาปักแล้วก็มาถอด
ครับแล้วถ้าผอ.ชัยวัฒน์ถอดอ่ะ
อืม เขาเป็น
กระทรวงเกษตรจะเล่นงานผอ.ชัยวัฒน์ไหม
เขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่
นะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่
ก็มีคำถามไปที่ร้อยเอกธรรมนัสเหมือนกันนะ
ครับ
จะเล่นงานผอ.ชัยวัฒน์ไหมที่ไปถอดหมุดของสปก.
อ่า อืม
ซึ่งเป็นของกระทรวงเกษตร
ครับ
แต่ผอ.ชัยวัฒน์เนี่ยอยู่กระทรวงทรัพย์ ทางร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าผลสรุป จากกรมแผนที่ทหารเนี่ยสรุปยังไง
อืม
ถ้า พื้นที่ดังกล่าวนะฮะ เป็นพื้นที่
ทับซ้อน
สปก.
ครับ
ก็อาจจะเล่นผอ.ชัยวัฒน์แต่ถ้าเป็นพื้นที่
อืม
ของอุทยานอันนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของผอ.ชัยวัฒน์ที่เขาจะถอดได้
อืมอืมอืม
นะฮะ
มันก็เลยต้องไปเคลียร์กันตั้งแต่แผนที่เลย
อืม ไอ้ปัญหาตรงนั้นมันไม่ใช่ปัญหาหลักหรอก
คือมันซ้อนอยู่สาม สามหน่วยตอนนี้
เออ ไม่ใช่ปัญหาหลักว่าใครถอดเนี่ยปัญหาหลักว่าใครเอาหมุกไปเอาหมุดไปปักแล้วก็แสดงความเป็นเจ้าของ
ตอนนี้เขาเด้งไปแล้ว
หกคน
เด้ง เจ้าหน้าที่สปก.ที่โคราชเนี่ยหกนายแต่ว่าไม่ได้เด้งไม่ได้เด้งแบบไม่ได้ไล่ออกแต่หมายถึงว่าเด้งให้ไปอยู่ส่วนกลาง
อ่ะแล้วยังไง ก็นั่นน่ะสิ
เปิดทางให้มีการสอบเรื่องนี้
เออ
อ่ะทีนี้เนี่ยทางร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเนี่ย มันเนี่ยมันทับซ้อนกันอยู่สามหน่วยงานมันมีกรมป่าไม้กรมอุทยานและสปก.ยืนยันแต่แต่ละหน่วยงานต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะ
อืม
ซึ่งทั้งสองกระทรวงเนี่ยต้องมาแก้ปัญหายืนยันว่าต้องยึดตามหลักกฎหมายโดยกรมแผนที่ทหารเป็นเจ้าภาพในการแบ่งเขตแนวที่ดินของรัฐที่เรียกว่า One Map เพื่อให้ได้ข้อสรุป และชี้ขาดว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของหน่วยไหน
อืม
ถ้าเป็นของกรมอุทยานแล้วมีเจ้าหน้าที่สปก.สำนักงานปฏิรูปที่ดินเนี่ยสังกัดกระทรวงเกษตรเนี่ยไปปักเจ้าหน้าที่สปก.โดนแน่เนี่ยเดี๋ยวลองฟังหน่อย
อ่า
นะครับกระทรวงกลาโหมมอบหมายให้กรมแผนที่เป็นผู้เดินหน้าเรื่องแนวเขตของรัฐนะครับซึ่งจะกลายเป็น one map คือแผนที่เดียว ข้อพิพาทต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นประเด็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นในตำบลหมูสีนะครับหมูสีนะครับปากช่องโคราชนะครับก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราจะต้อง รอความชัดเจนจากกรมแผนที่ทหารนะครับเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปดินได้ตั้งกรรมการไต่สวนสอบสวนข้อเท็จจริง ดังนั้นเจ้าที่ที่ทำงานอยู่ในโคราชทั้งหมดต้องกลับมาอยู่ส่วนกลางทั้งหมด เพื่อความโปร่งใส นะครับ
นี่นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการจัดสรรการปฏิรูปที่ดินบอกเลยบอกว่าเนี่ยพื้นที่ตรงไหนที่เป็นรอยต่อกับกรมอุทยานถือเป็นพื้นที่กันชนห้ามนำมาจัดสรร
อืม
ฟังดีๆนะฮะ
ครับ
ห้ามนำมาจัดสรรแต่จะสงวนไว้เป็นป่าชุมชน
อืม
และจัดพื้นที่ให้เกษตรกรใหม่โดยจะเริ่มทำทั่วประเทศนะฮะ ส่วนจะมีการแจ้งความผอ.ชัยวัฒน์กรณีถอดหมุดหรือไม่บอกว่าต้องรอข้อเท็จจริงต่อไปไอ้คำว่ารอข้อเท็จจริงก็คือเนี่ยรอข้อสรุปของ กรมแผนที่ทหาร
กรมแผนที่ทหาร
อ่านะฮะ
อืมรู้สึกเมื่อวานเขาเอาไปให้ดูแล้วนะ
อ่า
เมื่อวานเนี่ย
ทีนี้เนี่ย ทางฝ่ายของกระทรวงทรัพยากรนะฮะ ปลัดทศ นายจตุพรบุรุษพัฒน์ บอกนะครับบอกว่ากรณีคุณชัยวัฒน์ถอดหมุดเนี่ยถ้าสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะ แล้วมีการเข้าไปบุกรุก คุณชัยวัฒน์นั้นสามารถดำเนินการได้ นะฮะเขาเรียกว่าเนี่ย เอ่อก็คือทำไปตามอำนาจหน้าที่นะฮะถ้ามันอยู่ในพื้นที่อุทยานเนี่ยผอ.ชัยวัฒน์ดำเนินการได้ก็คือถอดหมุดได้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ยืนยัน แผนสำหรับในกรณีที่เกิดขึ้นที่โคราชใช่ไหม ผมว่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอให้รอให้ทาง ทางที่เจ้ากรมแผนที่ทหารที่ลงไป ในการในการดูนะครับ อันนี้ก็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 เขากำลังดำเนินการอยู่ตรงนี้ครับในส่วนของของของกระทรวงทรัพย์เนี่ย ไอ้เขตอุทยานเขาใหญ่มันมีอยู่แล้ว มันเขตเดิมอยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับการที่หน่วยงานไหนจะเข้ามาเนี่ย เขาต้องมาคุยกันก่อนอะไรที่อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยนะฮะ ถ้าเข้าไปบุกรุกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะดำเนินการถ้าอยู่ในเขตอุทยาน ซึ่งถือเป็นเขตที่เอ่อเรียกว่าเซนซิทีฟของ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 ป่ามันมีป่าใช่ไหมป่าสงวนเป็นไข่ขาว อุทยานคือไข่แดงซึ่งอันนี้ต้องรักษาไว้
เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับ เขามีคำสั่งเด้งหกเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นะฮะนี่คำสั่ง อันนี้ของจังหวัดนครราชสีมานะสปก.โคราชนะหก หกคนนะฮะ ย้ายไปประจำการที่สำนักงานส่วนกลางเพื่อเปิดทางให้มีการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป
อืม
อ่า
ครับ
ก็ประมาณนี้ความคืบหน้าข่าวนี้
โอเค
อ่ะ
นะฮะ
ครับ
รอแผนที่
<laughs>
เบ็ดเสร็จสุดท้ายรอแผนที่
<laughs>
เออ
คนที่ไม่เคยไปเนี่ยนะครับให้เริ่มต้นจากเดลี่โฮมนะ ทะลุเส้นนี้ไปเหวปากกั้งเนี่ยทะลุไปตรงสามแยกก่อนจะถึงปากทางเขาใหญ่เนี่ย
ครับ
ไอ้บริเวณฝั่งขวาเนี่ยนะครับมันอยู่ติดตีนเขา
อืม
อยู่ติดตีนเขาเทือกเขาใหญ่นะครับแต่ว่ามีเอกชนเนี่ยไปกว้านซื้อประกาศขายกันบานเลย
อันนั้นที่โฉนดป่ะ
ก็ไม่รู้
เหรอ
อืม
เนี่ยตีนเขาตามกฎหมายแล้วว่าประมาณสักสี่สิบห้าองศาใช่ไหมจะ
ค่ะ
ครับ
ซื้อขายไม่ได้ใช่ไหมตามกฎหมายอ่ะ
ค่ะ
บางคนเขาซื้อทั้งภูเขาเลย
อ่า
ไม่เชื่อไปดู
อืม
เนี่ยพูดไว้แบบนี้กันแล้วกัน
แล้วจากตรงนี้ไปอีกหน่อยนึงเลยไปเลยไปถึงลานทอสคานาแล้วเลี้ยวขวาก็จะเจอไร่องุ่นคุณหวานนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> อย่าไปชี้เป้าแบบนั้นนี่นะครับ
คือ
อ่ะ
ให้ไปเที่ยว
อ่า คือสปกเนี่ยมันซื้อขายไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ่ะถูกครับ
อ่า
เออ
ในในทางกฎหมายเนี่ยซื้อขายไม่ได้ นะ
อะไรไง
แต่ว่าในทางแบบ
ในทาง
พฤตินัย
พฤตินัยเนี่ย
รู้กัน
อ่ะรู้กัน
เป็นอันรู้กัน
ซื้อกันได้
อ่า
ซื้อกันได้
คือไปทำเขาเรียกสัญญา อีกตัวหนึ่งเอาเป็นเอาเป็นอันรู้กันสองคนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของอยู่นะในในเอกสารแต่ว่าผมเนี่ย
อ่า
ไปทำทำกินแล้ว
ขอไปทำประโยชน์ในที่ดิน
ผมซื้อซื้อมาแล้ว
โอ้แต่ถ้าโดนจับได้เขายึดคืนเลยนะ
อ่าก็ไม่เห็นโดนจับสักทีอ่ะ
แล้วพอออกเป็นโฉนดได้อะ
ก็ต่อไปไงห้าปีไง
พอออกเป็นโฉนดได้ก็ซื้อขายได้แล้ว
จากสปกก็เป็นโฉนดแล้วอ่ะก็ผมนี่ไงเป็นเจ้าของผมซื้อมาแล้วไงผมก็ไปเปลี่ยนที่ที่ดินดิ
เออ ทีนี้ก็ไม่ต้องหลบแล้ว
เหรอ
เออ
โอ
อืม
มีปัญหาเปล่า
้
ค่ะ
ครับ
เออ ประมาณนี้นะ